เออเขาป่นนะยังข่อย
สุยาเนาะ สุยา กำลัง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  โอ้ลูกชายกันเนาะ
โอ้โอ้บอกกุ้งตกทางข่อยนั่นน่ะ
ลูกชายกันดื้อดีนี่ สิเฮ็ดหยังนี่ ขอโซก
โทษร้านเขามาเฮือถึงเฮือน
กำลังขูดมะพร้าวพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เราไปเฮือน
สบายดีหมดสุขุสุคนสมองสรอน
กูบอกยายโทษก่อน
สบายดีซีทักแพงพอกับซ่องพอน้องโซกคือเก่าพี่น้อง
เออติดไฟได้มันอันคนหน่อยมาเตียงไฟไฟได้
กำลังจะขูดมะพร้าวยังบัด
โอ้ข้าวต้มผัด
ป้าเล่นผ้าเล่น
อากู
ทุญาเนาะ ทุญาทุญาก่อน โชคเอ้ย
สบายสบาย ต้องซีเรียส
โอ้ลูกชายครับพี่น้อง ดื้ออะไร คนคืออยากตกเนาะ สิเมื่อได้บ่วะ สิเมื่อได้อยู่บ่
บ่ได้
เมื่อบ่ได้ดอกเบิ่งคักแล้ว
ผ้าแห้ง
ฝนอยากตก
มืดลีเนาะ
มืดแลมาเลย ฝนตกเขาก็สิจักสินอนใส่บ้านพี่น้อง
เป็นลมแล้ว
บ่มีหม้องนอนเขาก็
บ่แม่นผัวเขามาเรื่องกินเรื่องยา
อันนั้นคือใจ ใจข้าวต้มตัดบ่ข้าวต้มตัดบ่
อืมเดี๋ยวข้าวต้มพัดข้าวต้มพัด
ต้องใช้อัน
บ่ข้าวต้มผัด
เออ
เดี๋ยวข้าวต้มตัด
ก็ได้ จะตื่นลงใส่ในบ้านท่านหากะคอนเถอะ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮามาอยู่บ้านแม่น้องลิงพี่น้องไปเตรียมข้าวต้มมื้ออื่นพี่น้อง เช่นนะนะ ยังว่ามื้ออื่น มื้อวันศีลพี่น้องใส่บาตร บ่แม่นพี่น้องเฮามาเฮ็ดอันนะ
ลงทาง
ลงทานไผ ไผเป็นเจ้าภาพ
เอ้ยลูไอ้ลูเอ้ยน้ำทิพย์พี่น้อง
ต้อง
เอ้ยลูไอ้ลูกก็เอ้ยน้ำทิพย์
ไอ้ลูไอ้ลู
เป็นเจ้าภาพพี่น้องทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็มีช่องเลยพี่น้อง มีช่องหยังบัด
บอกกันมาก่อนจะทำกัน เริ่มตั้งใจสิฮะ เฮ้ย
ดื้อคักพี่น้อง
บ่ได้ลบไปเอาไป
พี่กับเอื้อยเพิ่น
อย่างเดียวได้
โอ้อ๋อ
ขนาด ขนาดรถใต้ใช่
คักบ่ลูกบ่
ใต้ทางป่าตีนกลาง
มักบ่อยากได้บ่ โอ้ เรียกมึงเด้
ที่ในเรื่องนี้
นั่นละตก
นี่ฮะคอย
เออ
นอนนะฮะ เพิ่นแนมเบิ่งหน้าคอยว่าโอ้มาแต่ไสข่อยว่าบ่เห็นหน้าแต่
นั่งน้ำเบื่อยพุ่นตี อืมรถคักอะไรรอเนี่ย
ไผซื้อให้ ไผซื้อให้ ไผซื้อให้เจ้า รถงาม นักขูดพี่น้องบานี้บานี้คั่นเอาน้ำมัน ใส่น้ำแล้วเราสิไปคั่วใส่ข้าวนะพี่น้อง
โอ้ยทาย
เจ้าเมื่อกี้เฮาเว้าฮอดใส่เมื่อกี้นี่ มันมีชื่อช่องเพิ่นเฮาบ่ได้เว้าเลยเนาะ มีหมู่เล่นนะพี่น้อง ดื้อปานหยังขี่รถซ้อนกันเด้อ
ไปช่วยเอาไม่บวง
ยังบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
บ่ก็ทำได้หนึ่งก็ได้
นี่อันนี้คือหยัง
ขัวข้าวต้มผัด ยังบ่ได้
ยังบ่ได้บ่
สบายดีพี่น้อง
ขัวเข้ากับ
ฝนกะสิมา ฮ้อนกะฮ้อนบัดนี้
คน คนขัวเขานี่ก็ บ่อยากรอดแล้วมันเมื่อย
เขาเอาน้ำเปล่าใส่บัดนี้
ผู้เดียวขัวเนาะเปลี่ยนกัน
โอ้ยปวดกล้ามมือจัง
จากน้อยๆนี่พี่น้องจนเต็มกระซ้ำ
เที่ยวแต่ใส่กะทิพี่น้องเยิ่งขึ้นเยิ่งขึ้น
แม่น ถ้าขัวเพิ่นว่ามันสิหอมก็แม่นเฮานึ่งเฮาแล้วเถิง
หอมมันนั่นขั้นขั่วแล้วมันสิแขนแม่เพิ่นว่ามันสิแขนมันสิเหนียวถ้าอันเฮานึ่งแล้วไปขั่วแล้วมันสิแล้ว
อ๋อ เราก็บ่เคยเฮ็ดคือ
บัดเฮานึ่งแล้วมันแล้ว
บ่มันก็เป็นเม็ดแฉะๆได้กันเท่าหนึ่ง
กันนี่เนาะ
ใส่หมอ
นะ
แม่น
เลย
อืม
กูมีกระทะใหญ่เนาะ
แม่นถ้ามีกระทะใหญ่ๆนะ
หมกกระทะลูก
สบายดีพี่น้องสบายดี
แม่นกระทะบักใหญ่ๆ
เอฟซี
โดย
เด้อ
โดย
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ยมาแต่ มาแต่ตลาดของมนุงมนิงแถมลงของอีกอารมณ์เสียย้อน
โอ้ โดย ลงคลองบ่
ไปเข้าตลาดมาลืมของ
โดย อ๋อ
ลืม
มันหลายจุกโพด
โดยมันหลายอย่างเนาะ
แม่นของเหลือรถ
มันฮ้อนอากาศมันฮ้อนเขาไปในตลาดนะใจจะสิขาดแถม
แม่น ข้าวอยากออกมา
แถมกระเพาะขึ้นมันแสบมาโอก
โดย
ขี่รถจักรนี่
โอ้ยว่ะ
ของเหลือรถเออ
ข้าวก็อยากมาเลยเนาะ
อืม
โอ้ตะกี้วัน
แม่น
โจกน้ำใส่เอาบาด
ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งมือนี่
โดย
จะโทรมายังบ่ได้หับ
ขี่ห่อขนม
อ้าว
โดยฮู้อยู่ว่าเออขี่รถ
แสดงแล้วว่าโอ้แสดงว่าเพิ่นยังขี่รถ
ขี่รถของเต็มมือ
โดยโดย แม่นแม่น ขนาดเจ้า
ขับรถ
แม่นเจ้าของก็ยังลงเลยพี่น้องเอ้ยลงทางมาเนี่ยมาแต่บ่ายโมงจนสามโมงมาฮอดไปลงทางอีก
มาทางบ่เคยมา
มามาสองเถื่อสามเถื่ออะไรลงทางเลย
บ่
มาทางไม่มื้อนี้
ทางใหม่เรื่อยๆได้มาสามเดือนนะ
มาทางบ้านน้อยแหละสิลัดมาใส่น้ำออกมาบัดเพิ่นที่นี่ผัดลัดไปนะเขาเจ้าอันถามว่าทางอันบ้าน
อืม
ฮอดอีหยังวะหน้าของไผ่ก็มีบ่ทางนาดู
หมู่บ้านยังไง บ้านนาของไผ่เขาเจ้าว่า
นาดูมีบ่นาของไผ่
โอ้ไปบ้านยังบ้านนาดูเขาเจ้าว่าอ้
เออ
มีของไผ่อีกบ่วันทางนั้น
าวว่ะ กักไปอีก
น้องไผ่
เขาว่ามีนาของไผ่
บ้านน้องไผ่
น้องน้อง
น้องไผ่โอ้นั่นเนาะ
อะไรบ้านน้องหน้าน้องไผ่
ไผ่
เออหน้าน้องไผ่ไปฮอดไปทุกคน ซัดก่อนโอ้ย
ว่าตัวมันสิขามห้องไปดอก
ไก่อีหลี แม่นแม่น
มันเป็นบ้านน้อยๆนั่น
โดย
อืม
เขาจะว่าหน้าน้องไผ่สักอย่างนี่แหละเขาว่า
บ้านน้องไผ่แค่แม่น้ำมันหมดก็สวยอันรถแห่งกับหัวอันเปลี่ยนอย่างสอง
เออ
สองเทื่อ
เทื่อผมมามื้อนี้นะ
บ่ได้ถ่ายบ่ซะตอนมาตอนเปลี่ยนยมเปลี่ยนยาง
ถ่ายหมดแล้ว
เปลี่ยน
บ่บ่ได้ถ่ายคลิปบ่
ถ่าย ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปอยู่
โอ้ยลำบากเนาะ
ลำบาก
มาฮอด
บอกกันมาทางบ้านโชคนี่ก็เขาเดียว
กันยังเปลี่ยนยางแล้วก็สิลงนั่นแหละยังว่า
กันมาบ้านโชคนี่
แต่เก้าน่ะเคยมาวันศุกร์มื้อนี้ผัดจักอีหยังอยู่พากันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยที่แรกเลยสิลัดสินะดูผัดเออบ่ไปก็ได้เลยทางนี้มันไกลลัดลงมาทางนี้ผัดแห้งลงทาง
แข่งไกลครับว่า
เลยเขตนี่พี่น้อง
กะทิ
น้ำ
แขนกะทิ
เมื่อกี้นี่น้ำเต็มวันนี้เขต ชั่วโมงหนึ่งเลยคนอยู่นี่พี่น้อง เอ้าจะสามโมง
นี่ก็จนสี่โมงกว่าแล้ว
สี่โมงกว่าพี่น้อง เอาเมื่อนี่ประมาณหกโมงสิฮอดเดี๋ยวเฮาพี่น้องเอ้ย
ลงลงว่ามีแล้ว
ทางก็บ่ดีปานใด
นอนอยู่นี้
โอ้นอนอยู่นี่บ่น้องโซก
นอนน้ำลิงลิง
นอนจังได้ พอดีเหี่ยวใส่รถพ่อบ่
กันเพิดก็มี
เป็นเพิดน้ำโศกเนี่ยเอส
อะไรลืมเลย
เดี๋ยวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบ่วงกันเด้อพี่น้องนะ
เออเด้อมา
ไม่แม่แมว
โอ้
โอ้ยอย่ามา
ดังไฟกิน
อาฟ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ย
ตั้งใกล้เลย่เด้อ
รอปิด
เหลื่อม แต่ว่ากำลังห่อข้าวต้มตัดอยู่
สบายดีพี่น้อง
สงสัยสิบ่ได้เมื่อแล้วพี่น้องมื้อนี้นะ
ทั้งห่อทั้งเสียว
เฮาบ่ได้เมื่อดอกพี่น้องเฮาสินอนหม้องนี้แหล้วพี่น้องมื้อนี้นะ
สิบ่ได้ใส่ชุดเก่าหรือว่า
บอถ้าเจ้าเมื่อน้ำอื่นจะสิมาสวย
อ๋อก็เลย
มันทางเปื้อน
ก็เลยบ่ต้องเมื่อมื้อนี้
ฝนก็เลยตกรับแม่นบ่
เออที่แน่ๆนะมันต้องเมื่อมันสอ
แม่น
โอ้ยเขามาเตรียมเครื่องมาใกล้เขาไปเตรียมเครื่องมา
โด
เตรียมกระโยรถขึ้น
มันสิใส่ชุดเก่านี่บ่ บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
แล้ว
ใส่ชุดเก่า
สินแม่ลิงเนี่ยเสือแม่ลิงเนี่ย
บ่ได้
มีมีสุดให้เปลี่ยน
บ่ได้มันก็ต้องได้คันว่าฝนตกรับนะเนาะ
อืม
เจ้าการนุ่งเสื้อผ้าคอยก็ได้
อาโต
มืออื่นบัดสิมาส่วยได้บัดนี้เนาะ
มาช่วยแหละ
มันสิบ่ทันได้บัดนี้
อืมถ้าฝนตกก็บ่ได้มา
โอ้บ้านอันนี้เขาบ่ได้สวยคือบ้านนหวาเลยเด้อ เออบ้านนหวานำพังแต่ว่า
แม่นสวายบ้านนาหว่านะสวาย
โอ้ยแต่ออกจากหันนั่นเด้ข่อยมาแต่บ้านใหม่จนเก้าโมงท่านได้ขึ้นแต่จังหัน
ก็สั่ง
แม่นโดยโดย
เคยสั่งว่านะ
โดย
เพื่อขึ้นมาแปดโมงแล้วว่ะ
โดย
มันลงเพลงก็นอนตื่นหนึ่งยังบ่ทันได้มาฉันอยู่
แม่น
เขาเล่ายังกูมันหวานเขาขึ้นขึ้นกูกูได้เร็ว บ่แล้วคันข่อยอันข่อยสิจกไว้ให้
<laughs>
<laughs>
จิ้งเนื้อจิ้งไว้ครับ
พอสิจี้
ข้าวต้มพัดพี่น้องเอาข้าวมาไปขัวก่อน
แม่นบ่ได้หนึ่งก่อน อันนี้มีแต่มาแล้วก็ไปขัว
ขัว ใส่น้ำตาลใส่ กะทิลงไปสำเร็จรูป
เพิ่นเพิ่นมีลูกผู้เดียวบ่ค่ะ นั่นนั่นแหละ ว่าได้ลูกจำเฒ่า แม่นเด้